สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิ ชาแนลใน เอฟ ซี ล่าสุดเราก็เดินทางไปหาดอกกระเจียวกันแต่เช้า นะ เอฟ ซี หมาไม่ต้องไปหมานั่นนะ
ลงเอ้ย
กลับไปกลับไปเร็ว
กลับไปเร็วใกล้แล้ว ลงกลับไปกลับไปกลับไปแม่ตีเด้อไปเด้อ
หยุดหยุดหยุด หยุดหยุด เราก็ตามพี่บ่าวไปใน เอฟ ซี ลงกลับไปแล้วนะ เอฟ ซี พี่บ่าวชวนไปหาดอกกระเจียวแต่เช้านะฮะวันนี้อากาศดีนะท่านผู้ชม อากาศเย็นเหมือนเหมือนฝนจะตกเลยนะพี่น้องอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
แล้วพี่มาเอาอะไรเด็กด่า
พี่บ่าวเอาเสียมจกเสียมมือ เอาเสียมไปขุดเบ้าใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ การหาอยู่หากินแบบตามธรรมชาตินะพี่น้อง นี่เราก็เดินทางไปแต่เช้านี่นะ เอฟ ซี ท่านนะ
สวัสดีค่ะ
อ่าไป ขึ้นรถไปแต่เช้านะ เอฟ ซี แล้วเช็คของกันแล้วลงตามมาไหมไม่เนาะ <coughs> ไอ้หลงเนี่ยถ้าเกิดเราบอกมันหยุด นะ ไม่ต้องตามนะมันมันจะไม่ตามเลยสิ
เออนั่นแหละตอนแรกบอกว่าให้พาลูกบอกว่ามามา
เออ ถ้าถ้าเรียกมันมามันจะมาอยู่ถ้าเรียกมันอะ มามามาไม่อะมันก็มาใน เอฟ ซี โอ้ดูดิมืดฟ้ามืดฟ้ามัว ฝนจะตกใน เอฟ ซี เตรียมตัวฉลองได้เลย นะครับถ้าฝนตกนี่รับรองดอกกระเจียวเอ้ยผักหวานเอ้ยนี่ออกกันเยอะเลยนะ เอฟ ซี แต่นี่มันมันฝนมันไม่ตกสักที นี่นะบ้านผมก็จะมีเขื่อน มีที่ระบายน้ำแบบนี้นะ เอฟ ซี
เจอผักหมดแล้วค่อยน่ะ
นี่คือบรรยากาศบ้านผมนะแถวแถวนี้ก็ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นสวนอ้อยใน เอฟ ซี เขาปลูกอ้อยปลูกมันกันก็มีนะตรงนี้ ในในย่านนี้มีอยู่ที่เดียวนี่แหละที่ปลูกมันปลูกอ้อย นะนี่นี่ตรงโล่งๆนี่ใน เอฟ ซี โล่งๆนี่เขาจะปลูกอ้อยนะฮะ ปลูกมันนะ เอฟ ซี ส่วนใหญ่แถวแถวบ้านผมไม่ค่อยมีใครปลูกมันนะ มีเจ้านี้เจ้าเดียวที่ปลูกมันแล้วก็ปลูกอ้อย นี่ป่า ถูกไฟไหม้ นะ เอฟ ซี ป่าถูกไฟไหม้ดอกกระเจียวก็ออกเยอะนะพี่น้อง
ดินเมดอกเกลือก็มาบ้านเรา ป่า มาอะไร
นี่นะ เอฟ ซี ดูบรรยากาศนะพี่น้อง
เราเจอ
เออแวะเข้านี่บอก เออแวะเข้านี่นะ เอฟ ซี ซึ่งเป็นป่าที่ผมไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ ป่านี้นานๆจะได้มาที อันนี้คือการไปหาปูหาปลาตามธรรมชาตินะพี่น้อง ซึ่งห่างจากบ้านเราก็ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งกิโล ไม่ถึงหรอกนะครับ ประมาณครึ่งกิโล เนี่ยพี่บ่าวพาเราไป หาอยู่หากินนะ เอฟ ซี นี่นะทางเข้าป่านะพี่น้อง เหมือนจะถึงแล้วนะ แถวนี้บ่
เอ้ยไปเลย
ป่านี้เหรอเฮ้ยมาที่ไหนมาเห่าเอ้า
ลงลงลง
มาจากไหนนี่
เด็กมีเลย
เอามาเลย
เอาเด็กอ่ะ
มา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 รักกันเร็ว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 มา ไหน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 มาดูเร็ว
เจ๊แดงหรือเปล่า
มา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 รักกันเร็ว โอ้มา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  เอออย่าเฮาอย่าเฮา เดี๋ยวจอดรถก่อน เอฟ ซี เอากุญแจห้องกุญแจบ้านเก็บไว้ก่อน ฮะมาถึงก็เจอเลยเหรอ เฮ้ยยา มาถึงก็เจอเลยนะ เอฟ ซี ไม่อยากจะเชื่อเลย ไหนโชว์โชว์โชว์ มาถึงก็เจอเลย ไม่ต้องหาให้ยากนะ เอฟ ซี มาถึงก็ได้ดอกหนึ่งเลย
เอามีดแซะ เจ้าน่ะเดินนะเจ้าดูด้วยไม่ใช่ไปไม่ได้สักดอก
ตอนนี้ใน เอฟ ซี ทุกท่านนะเราอู้เจออะไรนี่ ยานี่มันคืออะไร เอฟ ซี
เรียกพี่มาหาดูดิ
โอ้ย มันคือสูตรหรือเปล่านี่
พี่มาหา
นี่สวยเลย
ฮะ
ดอกนั้นสวยเลย
นี่มันคือสูตรใน เอฟ ซี
พี่มาหานู่นน่ะตานายเขาเจออะไร
นี่
อันนี้อันนี้ไงดูดิ นี่มันมันเป็นหนูนะไม่ใช่เบ้าเลยนะ เพราะมันมีตัวตุ่นเนี่ย
เจออะไรพี่บ่าว ฮะ
ตัวตุ่นมันไปเคลียร์อยู่นี่
ไหน ตุนเหรอ
เออนี่
เฮ้ย
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเบ้านะมันไม่ใช่เป็นตุ่น
เฮ้ยอันนี้อันนี้ ตัวตุ่นเนาะ อันนี้เห็นไหม อันนี้ตัวตุ่นใน เอฟ ซี ที่มันมาขุดนะฮะ ตุ่นก็มีนะบ้านเรา แต่ว่าตุ่นนี้เรากินไม่ได้เด้พี่บ่าว มันเป็นสงวนเลย
เออเรา
เออ เราปล่อยเลย
ไม่ได้กินง่ายหรอก
ตุ่นใน เอฟ ซี พวกนี้มันตุ่นมาขุดเอาไว้นี่เห็นไหม
ต้น
เฮ้ยเยอะเลยเนาะ เฮ้ย
ต้นบอกวะ
ดู เอฟ ซี เยอะเลย นี่กองจุนพูนจันพานอยู่
บอกวะ นะ
มันเป็นเบ้าหรือเปล่า
เออดูว่า บอกว่าบ้านอะไรเว้ย ด่าเว้ย
ผมผมว่าไม่ใช่หรอกเบ้ามันไม่ขุดสูตรเยอะใหญ่ขนาดนี้หรอก
นี่ดิใจดิ เดี๋ยวนะ
เหรอ
เออ
ไม่เห็นมีรูอะไรเลย
นี่นี่ นี่นี่
ฮะ
เห็นแล้ว
เห็นอะไร
เกี่ยวพัน
อ๋อน่า
นี่
เอฟ ซี
นี่
ไหนนี่ไงนะ
นี่ดู เห็นกันละ
ไม่มีอะไร
นี่นี่นี่ นี่นี่
<laughs> เลอะเทอะแล้วพี่บ่าวเอ้ย เออแล้วมันเกิดมาได้ยังไงเนาะไอ้สูตรนี่
นั่นแหละ
นี่ เอฟ ซี มันเหมือนมีอะไรมาขุดเอาไว้อะนะ
ตุ้นเลย
มันน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งมาขุดนะ
พี่บอกตุ้นป่ะ
นี่นะพี่บ่าว มันมีรูมันอยู่นี่ นี่เห็นไหม มีรูของมันอยู่ อ่ะก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ โอ้เยอะเลยอุ้ยเต็มไปหมดเลย อุ้ย นี่ นี่ ดูใน เอฟ ซี
ตุ้นเนาะ
มันน่าจะเป็น ตุ่นหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งมันกองมันใหญ่เลยนะ
กล่องเยอะเนาะ
เออ
เยอะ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 
เฮ้ยเยอะเลย เอฟ ซี ดู ดูนี่ นี่ มันเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆแบบนี้นะ นี่นะ เอฟ ซี นี่มันเป็นรูรูใหญ่แบบนี้เลย โอ้ยยอนี่เห็นไหม เออมีใครรู้นะคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่ามันคือตัวอะไรที่มาขุดเอาไว้แต่ว่าหนูนี่คือไม่ใช่แน่ๆนะหนูยังไงก็ไม่ใช่เพราะว่าหนูมันไม่อยู่แบบนี้ นะ เอฟ ซี โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะสวัสดีครับ